ลักษณะนิ้วก้อยของคุณอาจบ่งบอกถึงแนวทางที่สมดุลระหว่างความสามารถในการสื่อสารและการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม บุคลิกเด่นๆของคุณคือจะมีความยืดหยุ่นระหว่างความแข็งและความอ่อนโยน รวมถึงมีความสมดุลในการแสดงออก คุณไม่ใช่คนที่ขี้อายแต่ก็ไม่ใช่พวกแนวหน้าหรือหัวหน้าในกิจการต่างๆความสมดุลของนิ้วลักษณะนี้ชี้ให้เห็นว่าคุณจะมีระดับความสามารถในการปรับตัวที่ดีมากๆและสามารถเชื่อมโยงเป็นผู้ประสานงานกับผู้อื่นได้ดี โดยไม่ต้องเสียสละในความเป็นตัวของตัวเองหรือเสียสละความต้องการของตนเองสามารถสรุปได้ว่าคุณอยู่ในกลุ่มผู้คนที่มีความสามารถเก่งกาจในหลายๆด้าน อาจเหมาะสมกับบทบาทที่ต้องการการผสมผสานระหว่างการทำงานอิสระและการทำงานเป็นทีม เช่น การจัดการโครงการหรือการให้คำปรึกษาอาจารย์นักเทศจากลักษณะสัดส่วนของนิ้วหัวแม่มือ สามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และเชื่อถือได้ คุณมีลักษณะบุคลิกที่เด่นชัด คือ คุณมีทักษะทางด้านการสังเกตหรือเป็นคนช่างสังเกตที่ดี คุณชอบที่จะคิดทบทวนสิ่งต่างๆ อย่างละเอียดรอบคอบก่อนลงมือทำงานเสมอ ดังนั้นเรื่องต่างๆที่คุณทำจึงมักประสบความสำเร็จ ด้านความรักของคุณเมื่อคุณได้ตกหลุมรักใครสักคนแล้ว คุณจะให้ความสำคัญกับคนที่คุณรักอย่างมาก แต่กระนั้นก็ไม่ได้ทำให้คุณถึงกับหลงไหลคลั่งไคล้อย่างเอาเป็นเอาตาย คุณจะเป็นคนที่ใส่ใจกับคนรักเป็นอย่างดี แต่ก็จะไม่มากไปจนทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอึดอัด เรียกง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่มีความรักแบบเว้นระยะ หากเมื่อเกิดเรื่องผิดพลาดใดๆกับความรัก คุณก็มักจะสามารถยับยั้งความรู้สึกได้ดีกว่าคนอื่นๆ เพราะคุณเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้เก่ง ด้วยลักษณะนี้ไม่มีใครที่จะสามารถและเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ง่าย และด้วยที่คุณเป็นคนที่คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล ประกอบกับนิสัยช่างสังเกต การตัดสินใจของคุณในเรื่องใดๆจะถูกกลั่นกรองออกมาจากสมองอย่างรอบคอบมากกว่าการตัดสินใจด้วยความรู้สึก คุณจึงมีลักษณะแนวคิดที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ดีทั้งการงานและความรัก คนที่มีลักษณะมือนี้อาจเหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะและความสามารถที่หลากหลาย คุณอาจมีความสามารถโดยธรรมชาติในการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพกับผู้อื่น และสามารถชี้นำทางสถานการณ์ทางสังคม สามารถชักนำที่ผู้คนที่มีความคิดที่แตกต่างกันได้ ซึ่งอาจสรุปได้ว่ามือคุณนั้นมีลักษณะเกิดมาเพื่อสร้างความสมดุล ช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงเพื่อความลงตัวอย่างเหมาะสมและหลากหลายรูปแบบ ความเท่าเทียมกันของนิ้วอาจบ่งบอกว่าคุณนั้นมีลักษณะเป็นผู้มีความรู้รอบด้านและกว้างขวางและสามารถนำมาใช้ได้อย่างกลมกลืน คุณอาจจะเหมาะกับการสอนการให้คำปรึกษาหรืองานสังคมสงเคราะห์นักบวช นักต่อรองเจรจาต่างๆ นอกจากนั้นคุณยังมีความสามารถสำหรับสาขางานที่ต้องการใช้ไหวพริบในแก้ไขปัญหา หรืองานที่ต้องความสามารถในการปรับตัวและความรู้รอบด้าน เช่น ผู้ประกอบการหรือนักนวัตกรรมทางอุตสาหกรรม แต่อย่างไรก็ตามวิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง